สวัสดีค่ะ หมอออมนะคะ แพทย์หญิง Treesurang ลิ้มไพบูลย์ค่ะ วันนี้นะคะ หมอมีความยินดีมากเลยนะคะ ที่ได้รับเกียรติเชิญมาเป็น speaker นะคะ หรือว่าอาจารย์แพทย์ผู้สอนนะคะ การร้อยไหมเทคนิค Multi Directional นะคะสำหรับการร้อยไหมที่ปลอดภัยแล้วก็ถูกวิธีนะคะ ซึ่งการร้อยไหมที่ถูกวิธีค่ะวันนี้นะคะ ก็ได้แชร์เทคนิคประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ในการร้อยไหมแล้วทำให้ใบหน้าดูยกกระชับแบบเป็นธรรมชาติค่ะ กับไหม Licellvi นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะหมอมีคลาสซึ่งในคลาสเนี่ยก็มีคลาสว่ามีคุณหมอที่มาร่วมเรียนด้วยนะคะ ประมาณ ห้าสิบ ท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะก็หวังว่าคุณหมอทั้งหมดนะคะ จะได้รับความรู้นะคะ ทั้งมีการเลคเชอร์แล้วก็มีการปฏิบัติยังไงก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่สำคัญสำหรับหมอที่สุดก็คือทำแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจน แล้วก็เทคนิคจะต้องปลอดภัยที่สุดค่ะ เพื่อให้คนไข้ของหมอทุกคนนะคะ มีใบหน้าที่สวยงาม แล้วก็มี natural look ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ข้อดีของไหม Licellvi นะคะ หรือว่าไหม Multi Directional แล้วก็ Bi Directional ของประเภทนี้นะคะ คือทำให้มีการยกกระชับค่อนข้างสูงนะคะ อันดับที่สอง เกิดการบาดเจ็บของผิวหนังค่อนข้างน้อยค่ะ ซึ่งเรียกว่าเป็นไหมที่มีความอ่อนโยนกับผิว ทำให้ไม่เกิดพังผืดหรือว่าไม่เกิด fibrous scar นะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนกังวล แต่ว่าไหมประเภทนี้ค่ะ ก็คือเป็นไหมรุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ที่ไม่ได้มีความบาดเจ็บกับผิวมากขนาดนั้นนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะ เห็นผลลัพธ์ชัดเจนแม้กระทั่งเราจะใช้ไหมในจำนวนไม่เยอะ และที่สำคัญเลยสามารถร้อยได้ทุกจุดบนใบหน้า ตั้งแต่ตรงบริเวณหางตาเพื่อยกหางตาขึ้น mid face นะคะ เพื่อยกหน้าแก้มขึ้นแบบเป็นธรรมชาติ แม้กระทั่งตรงบริเวณที่เป็นแก้มย้อยตรงนี้นะคะ สามารถยกขึ้นได้เลยค่ะ จุดที่สำคัญที่สุด pitfall เลยนะคะ ที่ไหมตัวไหนทำไม่ได้เลยก็คือมี tensile strength สูงนะคะทำให้ยกตรงบริเวณที่เป็น double chin หรือว่าที่คนไข้ชอบเรียกกันว่าใต้เหนียงนะคะ ตรงตำแหน่งเหนียงนั่นเองค่ะทำให้มีความธรรมชาติแล้วก็ที่สำคัญเลยบาดเจ็บน้อยค่ะ ยังไงนะคะ หมอขอฝากไว้ด้วยนะคะ เทคนิคการร้อยไหมที่ถูกต้องต้องมาควบคู่กับผลิตภัณฑ์ที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ